คุณแก้วตะวัน พวงบุปผา กราบนมัสการท่านสมณะ สิกขมาศด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่สุดที่มาพบกับอโศก ได้ฟังสัทธรรมจากสัตบุรุษ มีสมาธิฐิ ถือศีลห้าละอบายมุขกินมังสวิรัติ นี่คือ ฐานพื้นฐานของชาวอโศกเราศีลห้า
เหมือนพวกเรามาอยู่ที่นี่เราก็โชคดีกว่าใช่ไหมได้มาอยู่ชุมชนชาวอโศกเนี่ยมาได้ แต่แก้วตะวันนี่ยังมาไม่ค่อยจะได้นะ
ไม่รู้เขาติดอะไรนะ
เขายังติดเรื่อง อะไรนะ
อ้าวก็ว่าไปก็
ญาติวิรุตตังปหายะเพราะเราอยู่ใกล้กับพระโพธิสัตว์เจ้าใช่ไหมได้ฟังธรรมประจำโอ้ยได้เห็น
ยัง
รูปจริงถ้าดูทางทีวีดูทางโทรศัพท์มันก็อีกอย่างนะ แต่ดูเนี้ยดูของสดแท้ดูได้ทุกมุมแต่เขาถ่ายไปถ่ายเฉพาะมุมใช่ไหม ไม่เห็นทุกมุมเรานั่งเราเห็นทุกมุมเลยนะ จะทำอะไรเราก็เห็นหมดได้ประโยชน์หมดทุกด้านนะเรียกว่าสัมผัสวิญญาณจริงสัมผัสรูปจริงของแท้นะแน่นอนแต่ดูในโทรศัพท์มันของแห้งนะ มันของที่ packing ไปแล้วใช่ไหมเขาจัด packing ไปแล้ว แต่เรานี่เจอของสดแท้ๆเลยเห็นทุกด้านเลยเนี่ยอันนี้เจ๋งกว่า
อธิบายของสดกับของแห้ง ของสดเนี่ยมันมี ชีวะชีวิตมันเป็นของสด มันทำปฏิกิริยาร่วมกันถ้าธาตุที่เป็นธาตุสมาธิฐิเป็น ทิฏฐิสามัญญตามันก็จะช่วยกันดี ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันธาตุไม่ดีมันก็จะขัดเกลากัน ผู้ที่อยู่ในภูมิดีแล้วไอ้ที่ต่างกันมันจะขัดเกลากันสันเลขะ มันจะขัดเกลา แต่ถ้าเผื่อว่า วรรณะที่เลวมันจะทะเลาะกันวิวาทะ แต่ถ้าว่าวรรณะที่ดีนะมันจะขัดเกลากันสันเลขะ ขัดเกลาให้แก่กันและกัน นะอธิบายนิดหน่อยแค่นี้ก็แล้วกันที่จริงรายละเอียดลงไปลึกได้สันเลขะกับ วิวาทะมันต่างกันอย่างไร แต่หยาบๆนี่ก็คงพอเข้าใจแล้วนะ แต่ถ้าสันเลขาที่เกินนะขัดเกลากันไม่ขัดแรงเกินไปขัด จนไหม้เลยขัดจนเลือดออก <laughs> มันก็ไม่ได้ นะ